สุทธิพรมีผลทันนี่กับสกุลความหอมหวานหรือว่าน้องขวัญ เล่นกันครึ่งละ10 นาทีโอ้ยหลุยอย่าแอดหลุย
โอ้โห
หลุยอย่าแอดมากหลุย แค่นี้ก็หูจะแตกแล้ว
สวัสดีพี่เกรซด้วยนะสวัสดีพี่เกรซนะฮะ จังหวะหลุยแอนเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับเอาเสียงเงียบไปหลุยแอดหน่อยหลุยแอดหน่อยเสียงเงียบไป โอ้โห ที่กรีดกรรมการป่ะฮะ เอาครับ
มีปล้ำมาแล้วนะฮะมีปล้ำมาแล้ว
หลุยกับเกรซครับหลุยนี่เอาเลิกเอาชัยครับมาบริกรรมคาถาก่อนเลย นะแล้วเคลียร์ครับหลุย เอาละโอ้ฮัทครับ เอาไป
เอา
เอา
ไป ห้าถึงแล้ว
เอาโอ้โหเกรซดูลีลาของเกรซกลินทร์
เก๋า
โอ้โหดูเต๋าสับขาหลอก โอ้ย เอาละครับตอนนี้โดนโต้มาแล้วโดนโต้มาแล้ว โดนโต้มาเอาจ่ายมาให้หลุยหลุยดีเข้าใน เอาละครับ ทีมพลังเข้มครับ
อาชา ไปที่เกรซโอ้โหล็อกหลบไปง่ายๆมาให้เต๋าชิงคืนมา
หลุยครับหลุยไปแล้วหลุยให้ฮัทยิงเลยฮัทยิงโอ้ยไม่ทันได้ยิง โอ้
เก็บแรงไปด้วยนะครับเพิ่งผ่านมานาทีเดียวเองนะฮะ แต่เกรซเนี่ยสบายอยู่แล้ว
ครับเกมนี้เล่นบอลเป็นอาชีพเลยครับ
ผมเห็นเขาเตะบอลทุกวัน
โอ้ยลองยิงติดบล็อกครับ ทีม พลังเข้มครับ ออกบอลมาให้เกรซจะยิงโอ้ย
แต่บอกตรงๆว่าตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้วนะฮะ
ครับผม สงสัยเราต้องยืนพากแล้วครับตอนนี้
ยืนก็ยืนครับ
โอ้โหดูลีลาของน้อง เอาละครับ กระชากมาเต๋าให้เกรซจะยิงโอ้ยติดครับเพื่อประตูคว้าได้ครับ
บอลกลับมาที่หลุย ให้เก่งโอ้โห
เอาฮัทช้าโดนฉกไปแล้ว
ไอ้เต๋า
โอ้เต๋าสับขาหลอก โอ้เอาเกตครับเกต คือหลังไปก่อนครับ บอลมาอยู่ที่เกตอีกทีนึงให้ทะลุช่องไม่ทะลุครับ แล้วทีม พลังเท่ครับมาให้หลุยสักครับหลุย โอ้โห ไม่ทันครับหลุย
จริงๆกองเชียร์กลุ่มนั้นเนี่ยใจจริงอยากจะให้หลุยเนี่ยกระโจนเข้าใส่เลยนะ
เอาเต๋า
แล้วครับ คชาส่งให้เต๋าเต๋ายิงโอ้โห
เอาครับเต๋าจะคิกอินเข้ามา เต๋าถือหลังเข้ามาก่อนเอาลุยลุยลุยไปแล้วลุยลุยลุยกระชากไปแล้วครับลุยกระชากเข้าในลุยจ่ายมาแล้วแล้วทีมพลังเทพจะได้ประตูหรือเปล่าคืนกลับมาที่เก่ง เก่งก็ให้ลุย ลุยเล็งแล้วครับเข้าขวาไม่ได้โดนฉกไปแล้ว เดี๋ยวให้เกตมาเรียบร้อย โอ้ย ขึ้นนำแล้ว ทีมพลังเข้มโดยแก้บุรินทร์
กองเชียร์อย่างเงียบกองเชียร์ห้ามอย่างเงียบ
ขอเสียงกองเชียร์เกตหน่อย เอาครับหลุยจะลุยไปเองเกตขวางอยู่ให้ฮันครับฮันให้ที่หลุย เอาละมาที่น้องๆที่เขามาเสริมอ่ะก็ยังไปได้ครับพี่หลุยรออยู่พี่หลุยรออยู่ไม่ให้พลิกมาแล้วจ่ายยิงโอ้โห ไม่เต็มเท้าครับฮัน โอ้ย เกือบไป
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าฮันยิงได้กองเชียร์ได้คอแตกตายแน่
โอ้เกตให้สวยครับเต๋ายิงโอ้ยไม่ตรงกรอบขอเสียงกองเชียร์เต๋าหน่อย
เต๋านี่ผิวพรรณดีดีเห็นแล้วชอบชอบ
โอ้ยเห็นแล้วอยากจะเป็นตุ๊ดนะฮะมาแล้วครับเต๋าอีกทีนึงให้โอ้ย ฮันเขี่ยขึ้นหน้าไปก่อน
เต๋านี่ขาวมากเลยนะ
เต๋าที่ขาวโบ๊ะเลยเต๋าอีกแล้วเต๋า เกตครับลงมาล้วงลูกเองครับเกตคืนกลับไปที่เต๋า ให้มาที่เต๋าให้มาที่เกตเอาครับขึ้นหน้ามาแล้วครับทีมพลังเข้ม น้องๆพยายามจะปั้นให้อยู่หลุยสกอตหลุยมาแล้วหลุยจ่ายติดเกส นิดเดียวครับหลุย เอาครับเต๋าเต๋ามาแล้วเต๋าเต๋าโอ้ยเต๋าจะลีลาติดฮันครับ ฮันไปแล้วฮันไปแล้วฮันยิงโอ้ยเร็วไป
โอ้โหเก่ง นั่นแน่
โอ้ลีลามากเลยครับเกสกับเต๋านี่ โอ้โหเกสนี่พริ้วมากเลยนะ
โอ้ยไม่ผิวเฉพาะบอล
หลุยไล่เพื่อนขึ้นหน้านะครับหลุยยกขึ้นมา โอ้โหตอนนี้ออกครับเต๋าใส่เข้ามาฮะ เอาเกส ช้านี่วิ่งเติมมาแล้วนะครับ เกสให้ใครดีเต๋าทางโน้นครับเต๋า มาโดนหลุยฉกได้ แล้วหลุยจะให้มาติดครับติด มาครับน้องๆลุยขึ้นมาได้ หลุยดักได้ประตูไปเองเลยประตูไปเองเลยเอาเฮ้ย อาชาต้องมาช่วยดักครับ
อดทนทนไม่ไหวนะครับเอาไป
ลองวิ่งเลยยิงเลยเรียบร้อย เสมอกัน 1-1 แล้วครับตอนนี้เอา โอ้ยเสมอแล้วฮะ 1-1 ครับทีม พลังเท่นะฮะ
พี่หลุยลงไปเป็นประตูให้แล้วนะฮะพี่หลุย
ลองยิงไกลเลยแฟนคลับฮัทกรีดรับหน่อย แฟนคลับคนยิงเต๋ากรีดหน่อย รักเกรซใช่ไหมรักเกรซกรีดเลย เอามาให้หมด เอาแล้วฮัทคือหลังไปที่เก่งแฟนคลับเก่งอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหนี่มีป้ายไฟด้วยนะเก่ง
มีป้ายไฟแล้ว
หลุยครับตักมาออกครับให้ลึกเกินไป รองเท้าเกสที่สวยมากนะ
รู้งานรู้งาน
หลุยครับหลุยให้ขึ้นมาเอาเตะเต๋าลองยิงไกลโอ้ย เฉียวเสาออกไปครับเต๋า หลุยตอนนี้ไปเป็นประตูให้แล้วนะครับ มาครับพลังเท่ลุยขึ้นมา พลังเท่ ลุยขึ้นมาต่อครับ เกมต้องเข้าไปขวาเอาอีกเกมเกือบจะฉกได้ครับ
เกรซจ้องบอลเขม็งเลยนะฮะเชิงบอลที่ดีอยู่แล้วนะเกรซเนี่ย
ใช่ครับเอาแล้วเก่งจากเดอะไวท์ได้บอลรอเอ้าเก่งให้สั้นให้เต๋าครับเต๋ากลับมาที่เกรซตักขึ้นมาคือหลังก่อน ออกมาที่กระชาครับ กระชาให้เต๋าเต๋าให้กระชายิงโอ้โห โอ้โห เกือบไปครับ ขนาดยิงยังหล่อเลย ทำอะไรก็หล่อหล่อขาวครับ เอาหลุยเปิดมาเพื่อนต้องช่วยแก้ไม่ทัน เกรนครับส่งบอลเข้าในไป ทีมพลังเข้มครับตั้งหลักกันไป มาที่กระชาได้บอล กระชาคืนประตูก่อนแล้วมาที่เกรซครับ เกรซพาบอลลุยมาเองเกรซกระชากมาแล้วเกรซยิงโอ้โห
โอ้โหโหดเหี้ยมมากเกรซ
นี่ถ้าไม่บล็อกนะมีลุ้นประตูเปิดแต่มุมมา เอาแล้วทีมพลังเท่เจอเกรซบีบเอาบีบมาเกือบได้ด้วยเอาไปช่วยเก่งหลุดมาแล้วครับเก่งจะให้เบาไป ยังชิงจังหวะกันอยู่ครับ จะแก้โอ้โหจะอ้อมมายังไงครับเนี่ยโอ้โหสองหนึ่งเจอสองเองสวยนะโอ้โหชิงหนึ่งสองนะฮะ โอ้โห
แต่จริงเจตนาดีนะท่านนะเจตนาดีนะ
ไอเดียดีแล้วครับท่านเมื่อกี้จากเบิ้ลคืนให้น้องมาทำต่อนะครับ เอากระชาพาบอลขึ้นมาให้จะให้เต๋าไปท่านเอาแล้วเต๋าเบิ้ลมายิงติดหลุยโอ้โหหลุยก็เซฟหลายลูกแล้วนะ เอาละเกตมาที่กระชายิงไกล ไปซ้ำต่อเรียบร้อยเตยกรีดหน่อยเตยขับเต๋ากรีดดังๆเอาอีก เอาอีก อย่าเพิ่งหยุด
โอ้โห ถนัดหวั่นไหวครับถนัดหวั่นไหว ครึ่งแรกจะหมดเวลาแล้วนะฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะพักกัน5 นาที
หลุยครับลองยิงไกลไม่เข้า
พัก 15 นาทีเลยนะฮะ
ครับ พักเกียรตินะฮะ15 ทีนอนเลยไหมครับกรรมการ เรานอนกันสักรอบ เอาครับเกรดมาเอาหมดเวลาครึ่งแรกขอเสียงปรบมือ ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะเดี๋ยวมาชมการแข่งขันสนุกๆในครึ่งหลังกันต่อนะครับ
Leader ฮั่นครับออกมาสร้างสีสันให้พวกเราหน่อยฮะ leader น้องฮั่นนะฮะ